คลิปนี้ก็รีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะสำหรับ Honda Wave 110นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะครับ ตัวนี้ตัว 2026 เลยนะฮะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัว 2026 ก็จะเป็น ไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างล่างนะครับ เนี่ยตัวใหม่โฉมใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีดำน้ำตาลนะครับก็จะเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ มีสีน้ำตาลด้านตรงนี้นะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์ตัวใหม่นะฮะ ตัว 2026 นี่ทุกรุ่นนี่จะมี ทับทิมสะท้อนแสงอยู่ข้างหลังตรงนี้นะฮะสำหรับ Honda Wave 110 แล้วก็ Honda Wave 125 นะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะฮะ ตัวล้อซี่ลวดนี่ ยางนอกนี่ ใช้ของ IRC อย่างดีเลยนะครับ ขนาดยางก็ 80/90 นะขอบ 17 นิ้วนะสำหรับล้อหลังนะครับตัวนี้ก็เป็นดุมปกตินะฮะ แต่ว่าล้อหน้านะครับล้อหน้านี่จะเป็น ดุมล้อแบบหลุมแบบนี้นะครับ เนี่ยวงล้อซี่ลวดนี่28 ซี่นะครับ ส่วนยางนอกนะก็ขนาดยาง 70/90 ขอบ 17 นิ้วนะครับ ยางนอกนี่ใช้ของ IRC อย่างดีเหมือนกันเลยนะครับ นี่ฮะสวยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีดำน้ำตาลนะครับสำหรับตัวล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะฮะก็มีให้เลือกอยู่3สีก็จะมีสีดำสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สีเทานะครับ แต่ถ้าตัวล้อซี่ลวดดิสหน้าสตาร์ทเท้าตัว 2026 นี่ Honda เขาไม่ทำมาแล้วนะฮะ จะทำมาตัวล้อซี่ลวดนะฮะแล้วก็มีสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับ แล้วก็รุ่นถูกสุดก็จะเป็นตัวดัมเบรกหน้าหลังนะครับ ล้อซี่ลวดสตาร์ทเท้านะตัวนั้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 39,900 นะครับ ส่วนราคานะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะครับ ตัว 2026 ตัวนี้นะครับราคาตอนนี้อยู่ที่ 47,900 บาทรวมจดทะเบียนนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ 47,900 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับอันนี้ก็คือราคาล่าสุดเลยนะฮะราคาเดือน กุมภานะฮะ2569 นะครับ นี่ฮะสวยเลยนะฮะ ตัวนี้ตัวใหม่นะฮะไฟหน้าไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น LED นะส่วนไฟเลี้ยวก็เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ ตัวนี้ก็รถผลิตวันที่ 31 มกราคมนะ 2569 นะครับ นี่ฮะ โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะฮะสำหรับเวฟ110ตัวล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะฮะตัว 2026 นะครับ ส่วนระบบเรือนไมล์ก็เป็นแบบอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ สตาร์ทมือนะฮะ สายเร่งแบบ2สายนะฮะป้องกันสายคันเร่งค้างนะครับส่วนกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะแล้วก็จะมีที่สายชาร์จนะตัวนี้ก็จะเป็นสายชาร์จแบบ Type C นะครับ แล้วก็จะมีที่แขวนของนะแล้วก็ ที่ใส่ของตรงนี้นะฮะก็สามารถใส่โทรศัพท์หรือว่า ใส่ขวดน้ำขวดเล็กได้นะครับ แล้วก็ระบบเบรกตัวใหม่นะฮะก็จะเป็นระบบเบรกแบบ CBS ก็คือเหยียบเบรกหลังนะครับ เบรกหน้าก็ติดด้วยนะครับ ก็ทำให้ระยะฟรีเบรกของเรามันสั้นลงนะครับ ตัวนี้โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ เพื่อนๆพี่ๆว่าสวยไหมนะสำหรับ Honda Wave 110ล้อซี่ลวดสตาร์ทมือ ปี 2026 นะสีดำน้ำตาลนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ 0921577129 นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสด 47,900 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะฮะ เงินผ่อนเครดิตดีดาวเริ่มต้นอยู่ที่900 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับเอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับบัตรใบเดียวนี่ออกได้เลยนะฮะร้านของเราอยู่ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะอยู่ข้างสถานีรถไฟเลยนะครับสำหรับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามานะฮะที่ 0921577129 นะครับ ตัวนี้ก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะเกียร์นี้จะเป็นเกียร์วนนะครับ1 ถึง 4นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับเวลารถจอดนิ่งนี่ เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับ ในส่วนของ อัตราประหยัดน้ำมันนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าประหยัดนะฮะลิตรหนึ่งนี่ ขับได้ถึง 71.4 กิโลต่อลิตรนะครับ เติม 1.4 นี่ขับได้ถึง 100 กิโลนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะ 46,300 นะครับแต่ว่าของเราก็จะมีค่าจดทะเบียนค่าพรบนะฮะของเราก็ขายอยู่ที่ 47,900 บาทรวมจดทะเบียนนะครับ จ่าย 48,000 นี่มีทอนนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะฮะแบตเตอรี่ก็รับประกันเหมือนกันนะฮะรับประกันให้ 6 เดือนนะฮะหรือว่า 5,000 กิโลเมตรนะครับ ถังน้ำมันนะฮะตัวนี้ก็จุน้ำมันได้ 5 ลิตรนะครับรุ่นนี้ก็รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะ 30,000 กิโลเมตรส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะฮะ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่ ต้องนำรถมาตรวจเช็คตามระยะทางด้วยนะครับทางแรกก็ 1,000 กิโลนะฮะพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ เนี่ยข้างหน้าเขาสวยนะ ไฟหน้าจะอยู่ข้างบนนะฮะส่วนไฟเลี้ยวไฟรีจะอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ แล้วก็ล้อซี่ลวดก็จะเป็นดุม คล้ายๆนะฮะของ Honda CRF เลยนะฮะนี่ฮะ วงล้อซี่ลวดใน28ซี่นะครับ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนตอนนี้ก็อยู่ที่ 47,900 บาทรวมจดทะเบียนนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะฮะร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะสำหรับท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สอบถามเข้ามานะครับที่ 0921577129 นะครับ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ ครั้งแรกก็จดทะเบียนนี้จะเป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะครับ สำหรับคนนอกพื้นที่นะฮะที่อยากซื้อก็ ซื้อได้นะของเราขายเป็นเงินสดให้นะครับ สวยนะฮะสำหรับตัว 2026 นะครับ เวฟ110ตัว 2026 นี่มีให้เลือกอยู่ 4 รุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่น ดัมเบรกหน้าหลังล้อซี่ลวดนะฮะตัวนั้นก็ราคาเริ่มต้นเลยนะฮะ39,900 บาทรวมจดทะเบียนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะตัวล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะครับ ดิสหน้านะครับราคา 47,900 บาทรวมจดทะเบียน แล้วก็ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะ ตัวล้อแม็กนี่มีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นนะฮะก็จะเป็นล้อแม็กสีดำกับล้อแม็กสีทองนะครับ ส่วนตัวล้อแม็กสีดำนะฮะทางร้านขายอยู่ที่ 49,900 บาทรวมจดทะเบียนนะครับแล้วก็ ตัวล้อแม็กสีทองนะของเราก็ขายอยู่ที่ 51,000 บาทรวมจดทะเบียนนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะฮะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆเคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับเพราะว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่นี่ขายไม่เท่ากันนะฮะบางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะบางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับ